สำหรับแฟน ๆ ผู้ชื่นชอบรายการ Roll and Roll ทุกคน หากดูอย่างเดียวยังไม่หนำใจ อยากสัมผัสประสบการณ์ลึกลับซับซ้อนสยองขวัญ นี่คือ Roll and Roll Mystery of Madness Box Set ที่ไม่ได้มีขายที่ไหน มีที่นี่ที่เดียว Box Set ประกอบไปด้วย สาม แบบ แบบที่ หนึ่ง Collector Edition จัดเต็มของในกล่องไม้พร้อมลายเซ็น แบบที่ สอง Essential Kit ตามนี้ แบบที่ สาม Fan Set ทั้ง สาม แบบมีจำนวนจำกัด Box Set นี้สามารถนำไปเล่น Roll and Roll กับเพื่อนได้ พิเศษมากบอกเลย ของข้างใน Box Set เป็นของสะสมสุด Exclusive จากตอน Mystery of Madness ของหลายอย่างเป็นงานคราฟต์ทำขึ้นจากฝีมือของ จี เอ็ม คนเก่งของเรา Arm Epic ติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่เพจ bgn Squad หรือคลิกได้ที่ Description ย้ำว่าหมดแล้วหมดเลย
ที่โล่งขนาดเนี้ยทำไมมันไม่ได้มีร่องรอยของการต่อสู้อะไรเลยที่ที่ผ่านมา
คุณก็เห็นว่ามันเป็นเหมือนกับข้างในคือเอาไว้นอนข้างนอกอาจจะเอาไว้เอาให้อาหารหรืออะไรก็ตามคุณก็เห็นว่ามันก็มีแส้หนึ่งแขวนอยู่ครับผม
วิ่งเล่น
พวกคุณก็เดินเข้ามาในห้องทานอาหารครับจังหวะที่ทุกคนกำลังหิวกับอาหารนะ คุณเหมือนได้ ความรู้สึกที่เท้าของคุณน่ะ
อืม
มันเหมือนมี แรงสั่นสะเทือนนิดนึงปึ๊ก
อืม
เดินมาด้านนอกครับมองไปรอบๆเลยว่าที่โล่งขนาดเนี้ยทำไมมันไม่ได้มีร่องรอยของการต่อสู้อะไรเลยที่ที่ผ่านมา
คุณมองไปรอบๆครับแล้วคุณก็พยายามสังเกตรั้วสังเกตพื้นที่ต่างๆคุณเห็นว่ามันมีตัวเจเนเรตไฟที่เป็นรูปแบบที่เทน้ำมันเข้าไปแล้วมันจะปั่นไฟนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณยายหรือว่าไฟในบ้านถึงเปิดอ่าหรือทำไมถึงมีรั้วไฟฟ้าแต่คุณไม่เห็นครับว่ามีร่องรอยอะไร
อยู่ได้
อยู่ระวังไว้เอ่ออยู่ระวังภัยข้างนอกก่อนแล้วกัน
ได้ได้
ครับ
ตัดกลับมาที่พวกคุณที่อยู่ที่คอกไม้ครับผมม้าก็เดินไปลูบม้าตัวหนึ่งของเขาครับเป็นม้าตัวผู้เหมือนกับเขาอาจจะสนิทกับม้าตัวนี้
ผมอยากสำรวจคอกม้าอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนเลี้ยงสัตว์มาก่อนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเผื่อมันมีอุปกรณ์อะไรใช้ได้มีซ่งมีแส้หรือมีอะไรก็ตามแต่ที่ใช้ที่ใช้เกี่ยวกับสัตว์แล้วเราสามารถเก็บมาใช้ได้อะไรเงี้ย
อืม
งั้นผมขอแกล้งคุยกับคุณมาร์คได้ไหมเพื่อให้เขาไปเดินดูนั่นดูนี่
<coughs> คุณจะสำรวจข้างในหรือข้างนอกครับตอนนี้ม้าเขาก็อยู่ข้างในด้วย
ถ้ามาร์กอยู่ข้างใน ผมออกมาสำรวจข้างนอกดีกว่าสบายกว่า
ได้
อืมเผื่อมีอะไรรอบ
งั้น ได้ครับงั้นถอยอีกรอบฮะ
สิบห้าครับ
โอเคครับ คุณเห็นว่าตรงคอกเนี่ยครับมันเป็นคอกสัตว์เนาะแล้วมันมีหลังคาข้างนอกชานข้างนอกนะฮะมันเหมือนกับเอาไว้พักม้าหรืออะไรคุณก็เห็นว่ามันเป็นเหมือนกับอ่าที่ให้อาหารข้างในคือเอาไว้นอนข้างนอกอาจจะเอาไว้เอาให้อาหารหรืออะไรก็ตาม
วิ่งเล่น
อืมอืม
อืมใช่ใช่แล้วคุณก็เห็นว่ามันก็มีเหมือนกับแส้หนึ่งแขวนอยู่ครับผม
อืม
อืม
ผมเก็บแส้มาไว้กับตัวเองก่อนเลยแส้นี่อาวุธประจำมาก
ได้ครับได้ครับคุณจะคุยกับมาร์คว่าอะไรดีครับ
อืม
มาร์คเป็นไงสบายดีไหมอยู่ที่นี่
ก็ไม่อยากเรียกว่าสบายมันก็มีช่วงที่ฉันก็ต้องออกไปหาน้ำมันมาเติมบ้าง
ไปไกลสุดแค่ไหนอะที่ไปเอาน้ำมันอะ
หลายวันฉันก็ใช้ม้าตัวเก่งของฉันนี่แหละไป
ตัวนั้นใช่ไหม
แล้วก็ทิ้งคุณตาคุณยายอยู่ที่บ้านสองคนเนี่ยเหรอคะ
มีรั้วกับมีอาวุธมันก็ปลอดภัยระดับหนึ่งเพราะถ้าปล่อยให้อยู่นี่แล้วไม่มีไฟฟ้าใช้มันก็อันตรายมากกว่า
ครั้งล่าสุดที่มีคนก่อนหน้าที่เราจะเข้ามาเนี่ยนานไหม
สักประมาณสองหรือสามอาทิตย์ฉันจำไม่ได้
แล้วเขาไปไหนแล้วล่ะคะ
เขาก็ อยากจะไปหาน้องชายหรือใครก็ตามมันจำไม่ได้เขาไม่อยากหยุดอยู่ที่นี่แล้วก็ออกไป
แอบส่งสายตาไป
อืม
ดุดันไม่เกรงใจใคร
มันจะ มันจะเป็นไปได้เหรอ
อืมตัดกลับมาที่สองคนครับผม
ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยตัวโล่งมาก
อืม
ไม่มีอาวุธอะไรเลยรู้สึกว่าก็ยังไม่ไว้ใจคนในบ้านเลยอยากแอบหาอาวุธเพื่อเพื่อเก็บซ่อนไว้ก็เลยเข้าไปในไอห้องกินข้าวอ่ะ
อืม ห้องกินข้าวใช่ไหมอืมคุณก็เห็นว่ามันมีโต๊ะอาหารนะครับตอนนี้คุณก็เห็นว่ามีคุณยายบางทีเขาก็เดินออกเอาจานมาจัดเรียงให้จะเท่ากับจำนวนคน
อ่า อืม
มีส้อมมีมีดแล้วก็คุณเห็นว่ามันมีเหมือนกับเชลฟ์ไม้ที่มีลิ้นชักไม้อยู่ครับผม
อ่ะผมก็เลยเดินเข้าไปเปิดเลย
โอเคครับคุณเปิดดูมันก็เป็นเหมือนกับเครื่องเงินครับมีช้อนส้อมมีด
ผมแอบหยิบมีดไว้แล้วกันติดตัวไว้อันหนึ่ง
โอเคครับ ได้ครับคุณได้มีดนะฮะโอเค
ชึบ เสร็จแล้วผมก็รู้สึกว่าผมอะเป็นห่วงน้องจอร์จี้เพราะรู้สึกว่าเราจะทิ้งเด็กให้อยู่กับผู้ใหญ่แปลกหน้ามันไม่ใช่น้องเขาก็ดูยังไม่แข็งแรงเลยอยากเดินขึ้นไป
โอเคได้ครับ
อืม
ของผมนะ ด้านด้านตรงเนี้ยมีพวกฟืนพวกท่อนไม้อะไรไหมครับ
มีก็มีเหมือนกับเอ่อที่เอาไว้ตัดตัดไม้เออเออตอไม้ใช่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 แต่ก็มีไม้ไม้ธรรมดาที่เขาเอาไปตัดเอาไว้ทำฟืนเอาไว้ก่อไฟอะ
อ๋อ ตอไม้ที่แบบไป
ผมก็ไปเลือกมาสักอันไซส์ประมาณคมแฝกอะไรเงี้ย
ครับ ได้ครับมีครับ
ประมาณนั้นเออเหน็บเหน็บไว้ก่อน
โอเคได้
แล้วเดินเข้ามา
ตอนนี้คุณก็น่าจะเจอกับคุณตรงโทนี่ครับผม
โทนี่ อ้าวสวัสดีครับ
อ้าว
ผมกำลังจะขึ้นไปหาน้องจอร์จี้ไปได้ไหมฮะ
ก็คิดอยู่เหมือนกันแต่คุณตัวโล่งเนี่ย
อืม ผมแอบซุกมีดไว้
อันนี้ดีกว่า
แอบนะแต่บอกเขา
แอบซุกมีด
ผมบอกว่างั้นเอานี่ไป
พอพอเริ่มไว้ใจแล้วเพราะผมก็รู้สึกว่าผม
อ่ะ
ทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
ไว้ใจคนคนที่มาแต่ไม่ไว้ใจคนใหม่
อ่า
ไอ้นี่ดีกว่า
อะไรครับอันนี้
วางไว้ท่อนหนึ่ง
เฮ้ย
คมแฝก
แล้วระหว่างที่พวกคุณกำลังตรวจดูอาวุธโชว์ของโชว์ข้าวกันเนี่ยครับคุณก็เห็นว่าคุณลุงเบนจามินก็ลงมาครับ
อ่ะ
อ้าวพ่อหนุ่มมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ล่ะโอ้โห
แอบเก็บก่อน
โอเคครับ
อ๋อพอดีว่าถ้าเกิดว่าเราเจออะไรในไม่คาดฝันผมก็เลยคิดว่าจะหาอะไรมาเป็นอาวุธให้เพื่อนสักหน่อย
อ๋อเตรียมพร้อมไว้สินะเออเออดีดีแล้วแหละ
หรือว่าลุงมีอะไรที่จะแบบพอจะช่วยเราได้บ้างไหมล่ะ
อืม
เออเรื่องอาวุธลุงก็ไม่ค่อยมีอะนะก็มีแค่ปืนที่ มาเขาพกไว้อะแหละ
โอ้อาจจะไม่ต้องถึงปืนก็ได้
โอ้ลุงลุงก็ไม่แน่ใจอะนะ
เอาแล้วน้องจอจี้อะครับลุง
อ๋อเขา นอนอยู่ข้างบนน่ะ
นั้นผมขอเดินไปดูหน่อยได้ไหม
เอ้ยอย่าไปกวนเด็กมันเลย
ทำไมอะครับลุงผมอยากเห็นน้องตอนนอน
คือพอดีน้องเขาป่วยแล้วก็เดินทางมากับเรามานาน
ใช่
ผมก็เป็นห่วงแหละ
อ๋ออ๋อขึ้นไปน่ะห้องห้องทางซ้ายอย่าเปิดประตูดังแล้วกันนะ
งั้นคุณขึ้นไปก่อนแล้วกันผมขึ้นไปสภาพนี้เดี๋ยวเด็กมันตกใจ
เดินขึ้นไปจะไปดูน้อง
ได้ครับคุณก็เห็นว่าข้างบนเนี่ยครับมันก็เป็นเหมือนกับเป็นทางเดินที่มีประตูเปิดไปสามห้องประมาณนั้นครับผมถ้าประตูที่ลุงบอกก็คือประตูทางซ้ายฮะ
อืม อ่ะผมก็เลยเดินเพื่อจะไปเปิดประตูด้านซ้าย
โอเคฮะ
เปิดแบบเบาๆว่าเขาบอกให้เปิดเบา
โอเคครับเปิดประตูเบาๆเข้าไป คุณก็เห็นว่าน้องจอร์จเนี่ยก็นอนอยู่บนเตียงครับผม
ๆอืมก็เลยเดินไปดูหน่อยว่าน้องแบบยังโอเคอยู่ไหม
อืมโอเคครับคุณก็เห็นว่าสภาพน้องค่อนข้างจะไข้ขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยครับดูตัวตัวเย็นๆอะไรเงี้ยครับ
อืมปุ๊บ เฮ้ย ตู้เย็นเลย
อืมอืม
เปิดผ้าห่มดูดูดูทุกอย่างว่าแบบน้องโอเคอยู่ไหม
ว่าเรียบร้อยดี
อืมโอเคคุณก็เห็นว่าที่พุงของน้องเนี่ยก็พันแผลไว้เรียบร้อยอย่างดีเลยครับผม
อืม อื ม
แกะดูไหม
สงสัยนะ
มึงเปิดประตูแล้วมึงเปิดผ้าห่มแล้ว
แม่งตาย
มึงแก่แพ้เลย
แล้วก็ผมก็มองสำรวจในห้องต่อว่ามันมีอะไรบ้าง
โอเคคุณก็เห็นว่ามันเป็นห้องที่ห้องมีเตียงนอนมีชั้นหนังสือครับผมมีทางประตูที่ไปห้องน้ำส่วนตัวในห้องครับผม
ผมก็ออกมาแล้วกัน
โอเคฮะ
น้องน่าจะโอเคแล้วอืมให้น้องได้พักผ่อนจังหวะที่ออกมาปั๊บ
อืม
ด้วยความเป็นคนแบบขี้สงสัย
อืม
มันเหลืออีกสองห้อง
ใช่ใช่
ผมขอไปดูห้องฝั่งตรงข้าม
โอเคครับห้องฝั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยคุณเปิดประตูเข้าไปครับมันไม่ได้ล็อกครับผมคุณเห็นว่ามันเป็นห้องที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายเลยครับผมเป็นวิทยุมีโต๊ะนั่งมีไมค์ประกาศแล้วก็มีเครื่องจูนเสียงอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยครับผมโอเค
ผมก็เลยสำรวจนิดหน่อยอืมห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่เขาใช้สื่อสารเราก็เลยแบบปิดแต่เหลืออีกห้องหนึ่ง
อืม อืม
เดินขึ้นมาก็ต้องเดินให้ครบทุกห้อง
อืม
ผมก็เลยสำรวจอีกห้องหนึ่ง
โอเคครับคุณจับลูกบิดครับมันล็อกครับ
ปุ๊บ
อ้าว
ระหว่างที่คุณกำลังคิดว่าจะทำยังไงกับห้องสุดท้ายฮะคุณยายก็ตะโกนเรียกจากหน้าต่างว่าแบบทุกคนจ้าได้เวลากินอาหารเย็นแล้วล่ะจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระหว่างรอทุกคนที่มาผมก็คุยกับคุณตาคุณอยู่ที่นี่มานานหรือยังเนี่ย
โอ้ฉันก็ อยู่ที่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่แต่งงานกับยายนี่แหละ
ไม่มีลูกกันเหรอครับ
โอ้ไม่มีหรอกจ้า
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ก็ ฉันฉันยังไม่อยากจะพูดถึงมันนะ
คุณก็สูญเสียเหรอ
ฉันก็อยากจะใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติที่สุดพยายามทำทุกอย่างนี่ก็โชคดีที่ก็มีเครื่องปั่นไฟบ้างมีคนมาช่วยบ้างก็หวังว่าอนาคตจะดีขึ้นกว่านี้นะ
จากเครื่องส่งวิทยุคุณเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาก็มามามาอยู่กับฉันจำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือนแล้ว
ก็แสดงว่ามีคนมาแล้วก็ไปจากที่นี่เยอะ
อ๋อฉันก็รู้สึกว่าจะมีอยู่สองกลุ่มนะที่ที่ที่เคยมาแต่เขาก็มาแล้วไปฉันก็ไม่กล้าเปิดวิทยุทุกวันหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีโจรเข้ามาบ้างอะไรบ้าง
สองกลุ่มเขาได้บอกคุณไหมว่าเขาจะไปที่ไหนต่อ
อ๋อเขาก็บอกว่าเขาอาจจะไปอยู่ค่ายกักกันละมั้ง
ในเวลานี้คนที่ออกมาอยากจะกลับค่ายกักกันอีกเหรอ
อ๋อบางคนเขาก็ยังไม่เคยอยู่ในค่ายกักกันนะพ่อหนุ่ม
แสดงว่าลุงก็น่าจะรู้ว่าค่ายกักกันเป็นยังไงใช่ไหม
พี่วัดเหมือนได้ยินเสียง
อืม
อืม
คุณยายเรียกนะ
อืมโอเคพวกคุณก็ได้ยินเรียกครับแล้วก็มาก็เชิญพวกคุณบอกว่าทานข้าวเย็นกันได้ละ
งั้นเราไป เข้าไปกินอะไรกันดีกว่า
ใช่เพราะว่าหนูก็เริ่มหิวแล้วล่ะ
อืม โอเค
อืม
ผมก็เดินมาเออเนี่ยเมื่อกี้คุณยายเรียกแล้วไปกินข้าวกัน
ย้ายจากคอกม้าไปในบ้าน
อืมผมก็เดินลงมาด้วยปั๊บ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 
อืมพวกคุณก็เดินเข้ามาในห้องทานอาหารครับเป็นโต๊ะขนาดประมาณใหญ่กว่านี้หน่อยนึงฮะ
อืม
เป็นไม้เก่าๆผุๆหน่อยครับแล้วคุณก็เห็นว่ามีเทียนจุดมีไฟจุดบรรยากาศแสงสวยงามครับผมแล้วคุณก็เห็นว่าคุณยายเนี่ยก็เดินเอาอาหารมาเสิร์ฟให้พวกคุณแต่ละคนมันก็มีขนมปังนะฮะมีแกงสตูนะครับแล้วคุณก็เห็นว่ามีเนื้อสเต็กด้วยครับผมแล้วคุณแค่คุณได้กลิ่นน่ะคุณก็น้ำลายสอแล้วครับเพราะคุณรู้สึกว่า
อะไรนะผมเอาเนื้อเลย
ไม่อยาก
หิว
อืม
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
คุณก็รู้สึกว่า อืม
มันจะมี moment นี้เกิดขึ้นในตอนนี้อีก
ใช่ใช่
ใช่
ครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่
อืม
อืม
ไม่แน่ใจจะรู้สึก
จัดก่อนแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจจะรู้สึกไม่ไว้ใจอ่ะแต่ความหิวอ่ะ
ซาสกิเขามีมีด
อืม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 พวกคุณก็กินครับแบบสัมผัสที่คุณได้ลิ้มรสเนี่ยก็คือมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้กินมานานนะฮะคุณบางทีลืมไปแล้วว่าเนื้อเนี่ยมันรสชาติยังไงนะฮะมันก็อร่อยมีน้ำมีซอสเกรวี่นะครับที่หอมกลุ่นเลยนะครับเป็นเนื้อแบบว่ามัน
อืม
feel medium rare ด้วยเมื่อกี้
งำงำ
ระหว่างกินผมเก็บบางส่วนเอาไว้ผมเตรียมเอาไว้จะเอาไว้ให้ปุ้มปุ้ย
อ่าโอเค
แต่ว่าผมยังไม่บอก
อืม
ระหว่างระหว่างมื้ออาหารระหว่างที่กินยังไม่เสร็จผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำคิดว่าในห้องน้ำน่าจะมีหน้าตรงหน้าต่างอะไรเผื่อแบบ
อืม
เรียกปุ้มปุ้ย
โยนให้
อ่า
อ่าเรียกปุ้มปุ้ยมาเลี้ยง
อ่าโอเค
ได้ครับคุณก็หาจังหวะออกเอาเอาเอาอาหารไปให้เจ้าปุ้มปุ้ยมันก็บินโฉบมาได้ครับแล้วพอบินโฉบไปมันก็บินไปพักไว้ที่ต้นไม้ใกล้ๆที่อยู่กับบ้านนะครับผม
อืม
ครับ
โอเคครับคุณก็ เอ่อรู้สึกว่ามันเป็นมื้อที่ดีอีกมื้อหนึ่งหมายถึง
เออคุณยายคะ
อืม
หลังจากมื้อค่ำนี้เราคงจะต้องพักแรมที่นี่อยากจะรู้ว่าถ้าเราจะปักหลักอยู่ที่นี่สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมคะ
โอ้ยจริงๆก็ไม่มีปัญหาเลยนะจ๊ะแต่ว่ายายก็เกรงว่าน้ำมันมันจะหมดก็ต้องไปช่วยกันหาด้วยนะแล้วก็เนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีโจรมาซุ่มมองอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องช่วยกันดูบ้างแต่ยายต้องขอบอกเลยนะว่าบ้านหลังเราก็เล็กแต่อาจจะต้องนอนนอนที่คอกอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะนะ
อืม
อืมนอนคอกไปก่อนนะแต่ยายก็มีผ้าปูไว้ให้นะ
เพราะว่าหนูไม่อยากเดินทางแล้วค่ะรู้สึกว่ามันเหนื่อยหนูอยากปักหลักที่ไหนสักที่ถ้าเป็นไปได้ไม่รบกวนคุณตาคุณยายก็อยากจะอยู่ที่นี่กับคุณตาคุณยายค่ะ
อืม โอ้ยดีเลยจ้ะดีเลยดีเลยจ้ะระหว่างที่พวกคุณทานอาหารกันครับคุณก็รู้สึกได้ว่าคืนนี้ลมมันพัดค่อนข้างแรง และคุณก็ได้ยินเสียงไม้ของบ้านเนี่ยมันเอ็นไปเอ็นมาอืมอืมคุณเห็นว่าเพดานบางทีมันก็พูดไงมันสั่นๆเออ
สั่นบ้าง
มันไหว
สั่นบ้างเล็กน้อยหวิวไปตามมันดูมันมันเก่าแล้วนะฮะไม้จากสภาพที่เห็นนะครับผมทุกคนทอยทอยดีสิบหน่อยครับ
สิบแปดครับ
สิบเอ็ด
อืม
หนึ่ง
อืม
ๆสีม่วงอะไร
สิบสอง
คุณซาสกิครับจังหวะที่ทุกคนกำลังหิวกับอาหารนะคุณเหมือนได้ ความรู้สึกที่เท้าของคุณน่ะ
อืม
มันเหมือนมี แรงสั่นสะเทือนนิดนึงปึ๊ก
อืม
ปึกเดียวที่เท้าครับผม
ผมยังนิ่งไว้ก่อนแล้วลองแล้วลองกระดกปลายเท้าตีพื้นอย่างเงี้ย มีอะไรตอบกลับมาไหม
โอเคครับพอคุณกระดกเท้าปุ๊บ ทอยดียี่สิบอีกรอบฮะ แบบยากฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อือโอเคโอเคคราวนี้เหมือนมันไม่ใช่ปึกอะครับมันเป็นมันเหมือนมีอะไรสัมผัสผ่านไม้จนผ่านมาถึงความรู้สึกเท้าคุณอะที่มันเล็กมากมาก
โอเค
อืม
เตรียมตัวไว้นะผมเตรียมตัวไว้นะข้างล่าง
อืม
ก็
ผมผมเลื่อนผมเลื่อนเก้าอี้ก่อนเลื่อนเก้าอี้ก่อน
ล็อกแรกแล้วอันนี้ล็อกแรก ล็อกแรกแล้วว่าเห็นคนข้างคนข้างๆเริ่มทำตัวไม่ปกติ
นิดนึง อ่า มาร์ค บ้านเนี่ยยกสูงใช่ไหม
เออไม่รู้ถามถามถามลุงสิ
คุณลุง บ้านมีใต้ถุนใช่ไหม
อืม อ๋อใช่ใช่จ้ะใช่จ้ะ
มีอะไรอยู่ข้างใต้หรือเปล่า
อ๋อมีมีพวกเครื่องปั๊มน้ำอ่ะจ้ะ
มาร์คเตรียมตัวไว้นะ
อุ๊บ
หืม
เก็บให้หน่อยค่ะ
ตอนนั้นก้มลงหยิบผมลงผมแนบเลยมีอะไรข้างล่างวะ
ทอยดีสิบแบบยากครับ
เก้า
เก้า
กับ
สิบห้า
สิบห้าได้เก้า
คุณพยายามมองครับมันเป็นร่องไม้พื้นที่เล็กมากครับแต่คุณมองไม่เห็นอะไรเลยฮะมันมืดสนิทเลยครับจากข้างใต้
ลุกขึ้นมาแล้วก็พูดเบาๆทุกคนว่าระวังตัวไว้นะ
ระหว่างนั้นคุณยายก็ถามว่ามีใครจะรับอะไรเพิ่มไหมจ๊ะนี่ยังมีเหลืออยู่อีกนะ
รับครับ
อืมโอเคจ้าหนึ่งคนจ้า
ไม่แล้วครับ พอแล้วครับขอบคุณครับแล้วผมก็ลุกจากโต๊ะอาหารเลย
โอเค ได้ฮะ
เดิน standby เลย
เธอก็หยิบสเต็กมาให้คุณครับแล้วคุณก็ใครใครที่กินเสร็จแล้วเธอก็เริ่มเก็บออกไปครับผม
โอ้โหหิวมากคนมาถึงจะได้กิน
มาค่ะคุณยายเดี๋ยวหนูช่วยประกบคุณยาย
อืม
ได้ฮะคุณก็เอาอาหารไปเก็บ
ผมขอไปดูที่นอนที่คอกม้าหน่อยละกันผมพอละกินแค่นี้พอ
โอเคได้ฮะ
ผมอยากเอาอาหารขึ้นไปให้น้องจอร์จี้อ่ะ
อ๋อ
แยกกันหมด
ทุกคน ใช่ก็บอกว่า
ได้ได้สิได้สิ
อืม อ่าแล้วผมขออาหารไปให้น้องจอร์จี้หน่อยนะ
ได้ได้
โอเคบอกว่าเดิน
แมนด้าก็หยิบมาให้พวกคุณสองคนครับผม
มีกูตะกะอยู่คนเดียวเหรอ
<laughs> นี่ครับ
ช่วยคุณยายเก็บเสร็จก็อ้าวระหว่างนั้นก็เดินกลับมานั่งกับพี่คนนี้ละ
โอเคครับ
อืม ผมอยากใช้เวลาในคอกม้าจริงๆระหว่างนี้ไม่มีใคร อยากไปเช็คห้องที่ล็อกอยู่ด้วย
อืมโอเคได้ครับพี่โอปอทอยดีสิบหน่อยฮะ
อืม สิบเก้าค่ะ
อุ้ยสิบเก้า
อีกรอบหนึ่งฮะเอาแบบแย่ก่อน
สิบหก
สิบหกค่ะ
โอเคได้ครับเออคุณสัมผัสได้ว่าคุณยายคุณยายไม่ค่อยชอบคุณฮะ
อุ้ย
อืม
<laughs>
อืมคุณยายครับเนื้อนี่ดีมากเลยก็คือเนื้อจากวัวที่เราเลี้ยงไว้หรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ใช่จ้ะใช่ใช่เลย
อืม
นี่บางทีพ่อหนุ่มมาร์กนี่เขาก็มีไปล่าสัตว์บางวันก็ได้หมีมาก็มีนะ
โอ
โอ้นี่เขาเก่งแค่ไหนล่ะ
้
คุณยายนี่ดูแข็งแรงดีนะคะอายุขนาดนี้แล้วก็ ยังอยู่แบบว่าแบบนี้ได้แล้วก็แข็งแรงไม่ดูไม่ป่วยไม่
โอ้ยก็เป็นคนสมัยฉันแหละนะจ๊ะอุ้ยฉันก็กินแต่ของดีๆทั้งนั้นแหละเนี่ยผักก็ปลูกเองผลไม้ก็ปลูกเองสัตว์ก็เลี้ยงเองก็เลยแข็งแรงนะจ๊ะเออฉันไม่เคยได้พักหรอกเนี่ยเดินทั้งวันเขาก็เมาไปครับผม
ในระหว่างนี้พี่ ขอคุณตาครับมีพวกเหล้าไวน์อะไร
โอ้โห
ครับ
โอ้ยพ่อหนุ่มแหม แหมมันรู้ใจกันจริงๆมานี่เขาก็ลากคอไปเลยครับมานั่งข้างๆตรงโต๊ะอาหารเดิมแล้วเขาก็แบบ
อ่า อ่า แหม
ไปหยิบไวน์ใน shelf shelf ที่แบบเป็นอีกอันหนึ่งที่ที่ซ่อนไว้อะไรประมาณนั้นนะครับเปิดออกมาก็เป็นมีไวน์เก่าๆอันหนึ่งฮะมันใกล้จะหมดแล้วแหละนี่เหลือไม่เยอะแล้วนะพ่อหนุ่มอ่ะอันนี้คนละคนละคนละกึบคนละกึบอ่าแล้วเขาก็เทใส่แก้วไวน์ให้ครับผมสองแก้วแล้วกัน
โอ้ ขอสักหน่อย โอ้โห
อืมตัดมาที่ผมด้วยความเป็นห่วงน้องก็เลยอ่ะ
อืม อืม
มึงเป็นห่วงมากกว่ากูอีก
เออ
มาด้วยกันแท้
เปิดปั๊บอ่ะก็เลยเข้าไปปลุกจอจี้เพื่อมากินข้าวอ่ะจอจี้กินข้าวแล้วจะได้หายไวๆ
ได้ครับได้ครับจอจี้ก็พยายามจะกินก็ค่อยๆกินช้าๆก็ก็ดีขึ้นครับผมคงเหนื่อยอะครับ
อืม ดีขึ้นไหมเนี่ย แล้วตอนที่อยู่กับคุณตาคุณตาเขาพูดอะไรมั่ง
เขาก็โชว์ให้ดูนะครับว่าเนี่ยเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวผมก็น่าจะช่วยเขาพรุ่งนี้นะครับเผื่อว่าจะช่วยเขาปรับแต่งพวกอุปกรณ์วิทยุอะไรอย่างนี้ได้บ้างครับผม
อืมแล้วเขาได้พูดอะไรแปลกๆบ้างไหม
ว่าไม่มีนะครับผมว่าเขาก็เป็นคุณตาที่ใจดีนะแล้วก็เก่งเรื่องวิทยุด้วยนี่เขาสอนผมหลายอย่างเลย
อื
อืม
มแต่ภาพผมอะยังสงสัยอีห้องที่ล็อกอยู่ ผมใช้มีดละกัน
อ่
อ่า
อ่า
า
อืม
เพราะว่ามีดมันค่อนข้างเล็กเผื่อแบบไปแงะ
อ่า
แทรกเข้าไปอ่
ไปแทรก
อืม
า
กึก
เออ
กึกกึกลองแงะประตูที่มันล็อกอยู่
เออ
โอเคได้ครับ ทอยดีสิบแบบยากครับผม
สอง
ไม่น่าจะต้องทอยต่อนะฮะ คุณพยายามไขครับแต่ว่าคุณรู้สึกว่ากรมันค่อนข้างแน่นหนาแล้วคุณก็ไขไม่ออกสักทีครับแล้วคุณได้ยินเสียงเหมือนจะมีคนเดินขึ้นมาครับ เหมือนมีเสียงไม้
เก็บ
You have พิรุธ
ไม้ โอเคครับ
เก็บมีดฮะ
โอเคครับ
หันหลังไปเพื่อจะเตรียมลงไปข้างล่างทำตัวเหมือนปกติ
โอเคพ่อหนูมาทำอะไรตรงนี้แหละจ๊ะ
อ๋อเอาเอาข้าวมาให้น้องครับ
อ๋อแล้วน้องเป็นไงบ้าง
โอ้โหโอเคแล้วครับคุณยายขอบคุณมากนะครับที่ช่วยดูแล
อ๋อ อ๋อ เออให้พักผ่อนซะนะเออนี่พอดีเลยพอดีเลยว่าแล้วเขาก็หยิบกุญแจมือแกก็สั่นๆสั่นๆนิดนึงฮะ
อืม
อ้าว
เปิดประตูห้องที่คุณไม่ได้เปิดครับก็
อ้าว
เปิดไปคุณก็เห็นว่ามันเป็นเหมือนกับห้องนอนของตากับยายครับผม
คิดในใจอ้าว
และคุณก็เห็นเขาเข้าไปสักพักหนึ่งแล้วก็คุณก็งงว่าเขาไปไหนเขาก็หยิบ เสื้อผ้ามาให้
อืม
อ่านี่นะจ๊ะอ่าเบิร์ดอยากจะเปลี่ยนพูดถึงห้องอาบน้ำน่ะของของยายมันก็เป็นส่วนตัวเนาะก็ถ้าอยากอาบจริงๆเปิดเปิดแท้งน้ำที่หลังห้องมาอาบกันแล้วกันนะยายรบกวนด้วยนะ
ข้างนอกใช่ไหมฮะอ๋อ ได้ครับได้ครับโอเค
จ้ะจ้ะจ้ะก็ไปนอนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณลุงเขาพาไปก็แล้วกัน
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวยายก็จะเตรียมตัวนอนแล้วอืม
โอเคโอเคเราก็เลยเดินลงมาแต่ยังอยากเข้าไปในห้องนั้นอยู่
อืม อืม
ก็เลยเดินลงมาปั๊บเจอพี่เอ้า
อะไร
เอ้าชนแก้ว
เอาไอ้หนูโยนเอาอย่าดื่มเยอะๆดื่มเยอะๆเออ
ชนแก้วเอ้าชนโอ
นี่เลยเดิน
พี่อย่าเมา
ฮะ
เดินไล่นี่เลยเดินไล่หลังคุณยายตามขึ้นไปในระหว่าง
มาก
โอเค
พอพอตรงเดินลงมาก็เดินเดินตามคุณยาย
อืม
แอบ
ไปพอขึ้นไปใช่ไหมสวนกับสวนกับตรงทีนี้คุณยายก็เห็นละทีนี้คุณยายก็เลยมาหยุดถามประมาณว่ามาทำไมอะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่าแบบเออคุณยายคะเดี๋ยวคืนนี้หนูนอนเฝ้าน้องจอจี้นะคะ
อืม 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 โอ้ยจะนอนได้เหรอลูกเนี่ยดูเตียงนี่นะเขาก็เปิดไป
ไม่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 เป็นไรค่ะ
เปิดเตียงไปคุณก็เห็นว่ามันเป็นเตียงเดียวฮะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูนอนที่พื้นก็ได้ค่ะแค่นี้ก็สบายมากแล้วสำหรับหนูแต่ขออยู่เฝ้าจอจี้แล้วกันเพราะว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ค่อนข้างเป็นห่วงน้องแล้วก็ที่เหลือก็มีแต่พี่ๆผู้ชายด้วย
โอเคครับอ๋อแล้วแต่หนูแล้วกันนะนะจ๊ะอืมเอาเอาตามสบายยายก็ง่วงแล้วโอเคครับพี่ชวนไป
โอเค
คอก
ที่คอกนะครับผมคุณก็เห็นว่าคอกมันก็มีเหมือนดวงไฟอันนึงเปิดไว้ฮะมันห้อยๆแสงมันก็วับไปวับมาฮะ
ครับ อืม ผมก็เดินตรงไปที่แบบอ่ะดูวัวทีนึงดูม้าทีนึงทุกทุกอย่างโอเคเดินไปที่ตรงปลายที่มันเป็นห้องที่ล็อกอยู่
ครับผม
แล้วก็เช็คเช็คกลอน
โอเคครับคุณคุณพยายามเช็คก่อนครับมันล็อกไว้ด้วยแม่กุญแจ
อืม
ปกติเลยครับแต่มันก็ดูดูแข็งแรงระดับหนึ่ง
ดูแบบสะเดาะได้ไหมอะไรเงี้ย
ต้องลองดูครับ
อืม อยากลองสะเดาะดูครับ
ได้ครับคุณจะใช้อะไรสะเดาะดีฮะ
ดึงเข็มขัดออกมาแล้วเอาไอ้ตรงที่มันเป็นแง่งของเข็มขัดอะลองเช็คดู
ได้ทอยดียี่สิบแบบยากครับผมขอขออนุญาตด้วย
สิบเก้าเอาแล้ว
สิบเก้า อีกรอบ
สิบสี่ก็ยังได้
สิบสี่
โอเคได้ครับคุณพยายามไขมันครับ
อยู่
อืม
คุณใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยฮะจนคุณไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หรือเปล่า
อืม
คุณก็ไขออกครับเปิดออกครับ
ผมเปิดเข้าไปสำรวจในห้องเลยครับว่าเป็นห้องแล่เนื้อแล่สัตว์จริงๆหรือเปล่า
คุณ ใช่ครับอืมโอเคคุณเปิดประตูเข้าไปครับ คุณได้กลิ่นของเลือดแล้วก็เหมือนกับมีเนื้อเน่าโชยเข้ามาครับผมคุณเห็นว่ามันมีเครื่องมือที่ใช้แล่เต็มไปหมดเลยฮะมีเลื่อยมีสว่านมีขอที่มันแขวนเนื้อแล้วคุณก็เห็นว่ามันมีเหมือนแบบตะกร้าผ้าอยู่แถวนั้นด้วยครับผม
อืม แหวน เนื้อ ผมลองเดินสำรวจดูรอบๆว่าแบบว่ามันยังมีแบบเศษชิ้นเนื้อกระดงกระดูกอะไรอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ไปดูที่ตะกร้าผ้าว่าแบบตะกร้าผ้าเป็นผ้าอะไร
โอเคได้ครับคุณไปสังเกตที่ตะกร้าผ้าครับแล้วคุณก็รู้สึกได้ว่าเออมันก็เป็นผ้าของ คนแต่สิ่งที่คุณเห็นนะคือมันมีหลากหลายรูปแบบนะแต่ว่าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
รื้อออกมาคือมีแต่ผ้าอย่างเดียวไม่ได้มีอะไร
มีเสื้อผ้าอย่างเดียว
โอเค แปลกๆละเอ่อผมไปตรวจดูเหมือนโต๊ะที่ใช้แร่หรืออะไรพวกเนี้ยอยากดูร่องรอยว่าแบบมีมีข้อมูลอะไรจากตรงนั้นได้บ้างไหม
ครับผม โอเคได้ครับทอยดียี่สิบแบบยากฮะ
อืม
อุ้ย
แปดโอ้ยไปแล้วล่ะคิดว่า สอง
หนักกว่าเดิมอีกหนักกว่าเดิมเลย
โอเคครับคุณพยายามมองหาเศษเนื้ออะไรเงี้ยครับแต่คุณก็ไม่เจออะไรนอกจากร่องรอยเลือดซะมากกว่าครับผมมันอาจจะมีเศษเนื้อแบบเล็กๆอะไรเงี้ยบ้างครับ
ในตะกร้าผ้าครับอยากเก็บของชิ้นเล็กๆที่เล็กที่สุดเท่าที่จะเก็บได้ในตะกร้าผ้าเช่นแบบว่าผมไม่รู้โบไทแหวนเครื่องในกายไม่แน่ใจอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าพกติดตัวได้ครับ
ได้ครับคุณเห็นว่ามันมีเหมือนกับกำไลข้อมืออันหนึ่งครับมีเป็นลายดอกไม้อะไรเงี้ยครับคาดว่าน่าจะเป็นของผู้หญิง
แล้วก็ อืม โอเคครับผมเก็บอันนั้นมากับตัวแล้วค่อยๆออกมาจากห้องแล้วก็
โอเคอืม
ล็อกเหมือนเดิมแล้วก็เดินออกมา
ได้ครับคุณเดินออกมาคุณก็เห็นว่าข้างๆเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับที่ที่เคยเป็นคอกสัตว์อะครับก็มีเหมือนปูผ้าไว้ที่พื้นมีหมอนแบบที่อาจจะแค่เป็นฟางแล้วเอาผ้ามาปูทับเฉยๆ
อืม
อะไรประมาณนั้นครับผม
ของผมที่ออกมาด้านหน้าแล้วเดินไปตรงที่อ่าตรงที่กระตัดฟืนอ่ะ
ครับผม
มีขวานไหม
มีครับ
เดินไปคว้ามาอันหนึ่งเลย
ได้
เดินไปปึ๊บ โหแม่งใช่แน่
เหลือแขนอยู่ข้างเดียวก็เอาเลยนั่นแหละ
เอาอะต้องมาก่อนพอออกมาด้านนอกเนี่ยพอจะสังเกตแสงมันพอไหมที่แบบสังเกตเข้าไปได้ด้านใต้ของบ้าน
อืม
บ้านมันปูปูทับเลยฮะ
ปูทับช่องนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ปูทับถ้างั้นเนี่ยตรงตรงคอกไม้ผมก็เห็นโจออกมาแล้ว
อืม
อืม
ผมก็เดินไปหาเขาก่อนคุณเจออะไรบ้าง
ในห้องข้างหลังที่ล็อกไว้อะผมไปสะเดาะก่อนมาแล้วมันเป็นห้องที่เอาไว้แล่เนื้อสัตว์ตอนแรกผมดูอะก็ปกติแหละอืมก็คาวเลือดก็ทุกอย่าง แต่มันมีตะกร้าผ้าเล็กๆอยู่ข้างๆโต๊ะแล้วในตะกร้าเนี่ยมีเสื้อของผู้คนหลากหลายอายุหลากหลายเพศเต็มไปหมดเลย
ผมเดินไปเลย ผมคุยตะกร้าผ้าครับ
เอาไงดี
โอเค
อืม
คุณคุยตะกร้าผ้าครับคุณเห็นเสื้อผ้าของผู้ชายผู้หญิง
เจออะไรบ้าง
แต่มันมีชิ้นหนึ่งครับที่คุณรู้สึกว่ามันคุ้น
อ่า มันต้องเป็นคุณแหละ
ถีบประตูบ้านตุ้ม
โอเคครับ
นี่มันอะไรกันวางปึ๊บ
พี่เป็นไรครับ
อ๋อที่เขาบอกไงว่าเธอจะออกไปตามหาพี่ชาย
อย่ามาโกหก
ได้ยินเสียงฝีเท้าจากข้างหลังครับหยุด คุณหันไปมองครับคุณเห็นว่าเขาถือปืนลูกซองจ่อพวกคุณทั้งคู่ครับ ถ้าโดนสิบก็คือโดนหัวนะครับตายเลย
อุ้ย